สวัสดีครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับช่วงเช้านะครับกับช่องพระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ห้าสามนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีพระเมื่อวานพอดีได้พระ ชุดใหม่มานิดหน่อยนะครับ ก็ เอามารวมกับของเก่านิดนึงนะครับพอดี ไม่พอลงนะครับก็เลยต้องมารวมกันนะ วันนี้อาจจะมีเหรียญนะครับมีเหรียญเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์ฐานเซมนะครับเป็นวัดระฆังนะครับ มวลสารก้อนโตนี่ ก้อนดำๆนะครับ หูชัดเจนเลยนะครับ มีเม็ดสีเทาๆขาวๆนะครับนี่ขุ่นๆขาวๆขุ่นๆนะครับ ฐานชัดเจนนะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ เม็ดมวลสารนะครับ ขาวๆขุ่นๆชัดเลยนะครับ ก็มีสีเทาๆนะครับนี่ พิมพ์ฐานแซมองค์นี้นะครับผมเอา สองร้อยห้าสิบนะครับนี่พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ คาบกุถึงใจนะครับ ให้ดูให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ เป็นหางกระเบนขึ้นมาเลยนะครับ ชมด้านหลังกันนะครับ บางขุนพรหมองค์นี้นะครับ เอาสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดได้มาสององค์นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์พระรอด พระรอดเล็กนะครับ เดี๋ยวให้ดู มวลสารนะครับ เม็ดขาวเม็ดดำนะครับ บัวนี่คมเลยนะครับตรงเลยนะ ไฟจ้าไปนะครับ ต้องไปปัดฝุ่นดูเอานะครับถ้า <coughs> ใครจะดูมวลมวลสารนี่ต้องไปปัดฝุ่นดูนะครับ องค์นี้เป็นเป็นพิมพ์พระรอดเล็กนะครับ ได้มาสององค์นะเป็นเป็น พิมพ์ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ หลวงปู่ทวดพระรอดเล็กนะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์พระรอด ขอ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็น หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์หูขีดนะครับ จะมีเม็ดแดงด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะเม็ดแดงๆนะครับ ตรงส่องดูให้ดีนะครับนี่ตรงนี้มีเม็ดแดงๆเป็นเนื้อดิน ตรงนี้ก็ช่วยนะครับ เม็ดแดงๆพิมพ์แบบ เข้ามาเลยนะครับนี่ ผสมเข้ามาไว้นะครับนี่ตรงนี้ก็มี แดงๆตรงนี้นะครับ เม็ดขาวก็มีนะครับ สีขาวก็จะเห็นอยู่นะครับ จะแก่เนื้อดินนะครับ พิมพ์คอขีดตรงนี้นะครับ คอจะขีดอยู่เห็นไหม เส้นแตก ถ้าถ้าเกิดแก่ว่าน แก่ว่านก็จะเป็นอีกสีออกโซนน้ำตาลนะครับ ถ้าแก่เนื้อผงมากๆพระก็จะขาวๆเหมือน เหมือนองค์นี้ อ่า ให้แก่เนื้อผงเห็นไหมครับจะมีผงขาวๆมีผงธูปผสมอีกนะครับ สูตรคล้ายๆวัดระฆังนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกเนี่ยสูตรคล้ายๆวิธีการสร้างหลวงปู่ทวดเลยนะครับ บางทีเรา เจอลูกอมหลวงพ่อพิงวัดบางประกอกเนี่ย เราก็เอามาดูได้นะครับดูหลวงปู่ทวดได้นะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ ลูกอมเดี๋ยวนี้เจอ เยอะนะ ผมผมได้มาเพียบเลยนะลูกอมนะแต่ผมก็ไม่รู้ที่นะ ผมก็เลยไม่ได้เอามาลงนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอามาลงแบบพระไม่รู้ที่แทบแทบจะทั้งคลิปเลยอะไรอย่างนี้ แบบนี้ดีหรือเปล่าครับเอาพระไม่รู้ที่มาลงทั้งคลิปเลย องค์นี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ จะเป็นวัดห้วยจระเข้นะครับ แต่เรื่องพิมพ์ของวัดห้วยจระเข้เนี่ยผมจะไม่รู้นะครับเพราะว่าวัดห้วยจระเข้เนี่ยก็จะมี หลายพิมพ์นะ พิมพ์ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ตื้น พิมพ์ต้อ นี่มีจานนะครับจานตรงหน้าหัวเข่า ด้านหลังก็มีจานนะครับสองตัว ด้านบนกันอย่างนี้ วัดห้วยจระเข้นะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นพระปิดตานะองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เม็ดแตงนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะตอก เขาเรียกอะไรนะปั๊มมาสปินออกมาเลยนะเห็นตรงนี้นะ <coughs> คล้ายๆเหรียญพญาพิชัยเลยนะครับปิ้นออกมาตรงนี้นะ เป็นเนื้ออัลปาก้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือจะปั๊มแบบบีบีทับซ้อนกันมาอย่างนี้นะครับ หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับ ส่วนเรื่องปีนี้ผมไม่ทราบแล้วว่าปีศูนย์หกหรือว่าปีศูนย์แปดนะครับ พอเม็ดแตงนี่ทำมาสองปีนี้นะครับแล้วก็ยุคหลังๆก็จะอีกแบบนึงนะหน้าด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ องค์นี้องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเม็ดแตงนี้ผมเอา สามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ อินโดจีนนะครับ สังวาน พระศกหน้าตาชัดนะครับเส้นคอชัดนะครับ มือนี่ชัดเลยนะ บัวนี่ชัด เป็นแท่งๆเลยนะครับ ดูตัวหนังสือกันนะครับ อกเราเอ่อ อกเรา วิหารพระ พระพุทธชินราชรุ่นนี้เป็นสระอาจุดนะครับ สระตรงนี้จะเป็นจุดๆบางจะมีอีกรุ่นนึงคือสระขีดตรงนี้จะเป็นขีดนะครับ เห็นเขาแยกเล่นกันนะครับ โอ้นี้ขอเจ็ดร้อยนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระพุทธชินราชนะครับ พระพุทโธ เอ่อ อ่านว่าอะไรนะมองไม่เห็น พระพุทโธ พา พาชินราช จอมมุนี พระพุทธชินราชจอมมุนีหรือเปล่า ด้านหลังนะครับ ออกวัดสารนาถนะครับ ธรรมารามนะครับปีสองห้าศูนย์หกก็คือแม่ชีบุญเรือนนะครับปลุกเสก พระพุทธชินราชนะครับออกวัดอาวุธครับ เอ่อขออภัยนะครับออกวัดสารนาถ ธรรมารามนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับปลุกเสก ก็เหรียญนี้ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะครับ หลวงปู่เอี่ยมเออขอไปนะครับไม่ใช่หลวงปู่เอี่ยมนะ เหรียญนี้เป็นหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับ ให้ดูตัวหนังสือนะ ตัวหนังสือ ตาผมนะครับ คมมากเลยนะครับ จีวรคมกริบเลยนะครับ นี่ ตัวหนังสือคมมาก คมมากเลยนะครับ องค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยพร้อมส่งครับ รายการต่อไปนะครับ จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเนื่องนะครับ หลวงพ่อเนื่องนะครับ นี่ครับ สนิมขึ้นนะครับ สนิมแบบนี้เป็นเป็นพระไม่ได้ใช้นะ วางไว้แล้วสนิมขึ้นมาเองนะครับ หลวงพ่อเนื่องนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ เป็นอาจารย์ของ เอ่อหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ องค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ พิมพ์นิยมนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ เส้น เส้นนี้ไหม <coughs> ตรงนี้เป็นเส้น รอยประกบนะครับรอยประกบเบ้านะครับ ตัดช่อนะครับ สนิมให้ดูสนิมบนองค์พระนะครับนี่ ยิ้มรับทรัพย์ดีจังนะครับ สนิมบนองค์พระจะอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดๆเขียวๆอย่างนี้นะครับ ขึ้นสาแดงความเก่าแล้วนะครับ สาแดงกว่าจะขึ้นได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บนองค์พระเก่าๆเป็นพิมพ์นิยม A นะครับแบบนี้นะ จีวรตรงนี้จะชัดนะครับ จีวรตรงข้างแขนตรงนี้ ถ้านิยม B มันจะเป็นก้อนๆเลยนะครับ องค์นี้เอา สามร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ พระชัยวัฒน์ จะเขียนว่าตรงนี้ว่า หนึ่งหนึ่งแปดนะครับรอสอหนึ่งหนึ่งแปด เออเป็นของหลวงปู่บุญนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับให้ดูเนื้อใกล้ๆกันนะ ดูไกลๆมันไม่เห็นสนิมนะครับ ไม่เห็นเนื้อไม่เห็นสนิมความเก่านะครับ ถ้าดูใกล้ๆอย่างนี้เราจะเห็นนะครับนี่ สนิมเนื้อ นี่ พระชัยวัดองค์นี้นะครับ หลวงปู่บุญนะครับ ผมเอา สามร้อยนะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ องค์นี้นะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ เอ่อหลวง เป็นหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ พิมพ์รัศมีนะครับ เป็นแต่เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ สนิม สนิมแดง สนิมตากุ้งนะครับ ขึ้นเป็นจุดๆๆๆๆเต็มเลยนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ เป็นพิมพ์สองหน้าเลยนะครับ นี่ครับ ก็ พอสวยนะครับ ไม่ถึงขั้นสวยมากนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทับนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ อ๋อ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่พิมพ์เล็ก พิมพ์กลางนะ ผมเคยเจอสามขนาด องค์ประมาณนิ้วโป้หนึ่งองค์ องค์ขนาดนี้หนึ่งองค์ แล้วก็องค์เล็กกว่านิ้วก้อยอีกหนึ่งองค์ องค์นี้จะเป็นขนาด ขนาดกลาง เจอขนาดเล็ก นานๆจะเจอทีนะ ขนาดเล็ก แต่องค์นี้เจอขนาดกลางนะครับ ก็หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ เอ่อ เป็น ปางซ่อนหางนะครับ องค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ